สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Good Talk Good Tea พลังงานดีๆ มีให้คุณทุกเช้ากับเต้ย Bravo ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ยังคงอยู่กับหนังสือกรรมตามสมองนะคะ ซึ่งมีอีกเรื่องนึงนะคะ ที่เป็นผลลัพธ์ความสำเร็จของเต้ยนะคะ ที่ได้อ่านจากหนังสือเล่มนี้ แล้วก็เป็นเรื่องที่ตอกย้ำว่ามันถูกต้อง มันใช่มากๆ และคุณเขาก็เขียนเอาไว้ดีมากๆนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการทำซ้ำค่ะ เขาพูดถึงพลังของการทำซ้ำค่ะ ซึ่งการทำซ้ำเนี่ยมันส่งผลกับชีวิตของเรามากนะคะ พฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำซ้ำ ถ้ามันดี มันก็จะส่งผลให้เราดียิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้ามันไม่ดี มันก็จะส่งผลให้เราเนี่ยตกต่ำมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ในหนังสือนะคะ เขาจะพูดถึงการเปลี่ยนนิสัย การเปลี่ยนชีวิตนะคะ คือการสร้างตัวตนด้วยพลังใหม่แห่งการทำซ้ำนั่นเองนะคะ ทุกคนมีอะไรที่ทำซ้ำๆอยู่บ้างไหมคะ ในตอนนี้นะคะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนเนี่ยเขาถึงประสบความสำเร็จในขณะที่บางคนติดอยู่กับนิสัยเดิมๆ สังเกตไหมเหมือนอย่างเต้ยเนี่ยหลายๆคนก็ชอบมาถามทำไมอาจารย์เต้ยถึงประสบความสำเร็จ แต่พอเต้ยถามว่าแล้วเขาทำอะไรอยู่บ้าง ที่เราจะมาเทียบกันว่า เอ๊ะ วันนี้เต้ยทำอะไรที่มากกว่าเขา หรือเขาทำอะไรที่น้อยกว่าเต้ยไหม เท่าที่ดูอะค่ะ ไม่มีอะไรที่เขาทำน้อยกว่าเต้ยเลยค่ะ เขาทำมากพอๆกันเลย แต่เขาทำผิดฝั่งแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ความสงสัยเนี้ยนะคะ ทุกคนลองดูว่าเมื่อเราได้คำตอบ ฟังดีๆนะ เมื่อเราได้คำตอบอะค่ะ เราจะเอาคำตอบนี้ไปเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงบ้างเนาะ อย่างที่ถามไว้เนี่ยนะคะ เขาถามว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จในขณะที่บางคนเนี่ยติดอยู่กับนิสัยเดิมๆนะคะ ความแตกต่างเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ที่พรสวรรค์ค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ได้อยู่ที่โอกาส แต่มันอยู่ที่นิสัยที่เราทำซ้ำๆในทุกๆวันนะคะ ซึ่งอริสโตเติลนะคะ เขาก็เคยกล่าวเอาไว้ว่าว่าเราอะ คือสิ่งที่เราทำซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัย นะคะ เขากล่าวเอาไว้นะคะ ว่าเราคือสิ่งที่เราทำซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัยนะคะ ซึ่ง มันไม่ใช่แค่การตัดสินใจเพียงครั้งเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิต แต่มันคือพฤติกรรมที่ทำซ้ำจนมันฝังแน่นอยู่ในสมองของเราเลยค่ะ ทุกคนคิดว่าการที่เรา ทำซ้ำๆเนี่ยมันสำคัญยังไงคะ ทำไมการทำซ้ำๆเนี่ย มันถึงสำคัญ นะคะ ในหนังสือที่คุณเขาเขียนเอาไว้ในกรรมตามสมองนะคะ ก็ได้บอกเอาไว้ว่า เมื่อคุณทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งซ้ำๆเป็นเวลานาน สมองจะไม่ได้แค่ต้องการมัน แต่จะรู้สึกว่าขาดมันไม่ได้ เออ มันมีอยู่ช่วงชีวิตหนึ่งของเต้ยนะคะ ที่เต้ยเป็นเทรดเดอร์เนาะ แล้วก็เทรดนะคะ เทรดเสียซ้ำๆนะคะ มีนิสัยนิสัยหนึ่งที่แบบเออ over lot over trade นะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมาคือเสียซ้ำๆค่ะ คือทำเป็นเวลานานๆเสียซ้ำๆ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เขาบอกเอาไว้ชัดเจนเลยว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เราอะทำมันซ้ำๆเป็นเวลานาน สมองมันจะรู้สึกว่าขาดมันไม่ได้ โอ้โห นี่คืออ่านแล้วคือ จึกเลยนะคะ ถึงว่าทำไมพอเราแบบตั้งใจที่จะเลิกนิสัยนั้น เลิกไม่ได้ค่ะทุกคนนะคะ ก็เลยต้องแบบมีการค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ค่อยๆเปลี่ยน แล้วก็ค่อยๆดีขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ ถ้าหากว่าใครฟังอยู่แล้วเป็นเทรดเดอร์นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ได้นะคะ ซึ่งนี่ก็คือเหตุผลที่เราติดพฤติกรรมบางอย่างนะ เช่น การเช็คมือถือทันทีเมื่อตื่นนอน นะ ถ้าหากว่าเราทำแบบนี้ซ้ำๆทุกเช้าทุกเช้าเนาะ เช็คมือถือทันทีเมื่อตื่นนอนเนี่ย นั่นแหละค่ะ มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำซ้ำๆทุกวันเป็นเวลานาน สมองก็จะรู้สึกว่า ขาดมันไม่ได้นะคะ หรือ การกินขนมทุกครั้งที่คุณเครียดนะฮะ ก็เหมือนกันค่ะ เวลาเครียดปุ๊บ เมื่อก่อนเต้มีค่ะ ติดคอนเน่ <laughs> แต่ชอบกินขนมคอนเน่มาก แต่จริงๆอ่ะ มันไม่ได้เครียดค่ะ แต่รู้สึกว่าช่วงเวลาที่เราทำงานแล้วก็ นั่งประชุมหรือมีงานเยอะๆ การกินคอนเน่เนี่ย มันทำให้รู้สึก รู้สึกแบบ รู้สึกดี เออ มันรู้สึกดี มันให้สารของความสุขบางอย่างนะคะ แล้วก็อยากทำแบบนั้นอ่ะ เป็นซ้ำๆ เป็นเวลานาน แล้วมีพฤติกรรมแบบเนี้ยมานานเลยค่ะ ก็เลยทำให้ติดแบบเขาเรียกว่าขาดไม่ได้ ขาดคอนเน่ไม่ได้นะคะ แล้วก็นิสัยของการผลัดวันประกันพรุ่งค่ะ ถ้าเราทำบ่อยๆ ซ้ำๆ สมองก็จะรู้สึกว่า ก็เนี่ยแหละก็คือถูกต้องแล้ว เพราะว่ามันก็ขาดเรื่องนี้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าสมองของเราอะค่ะ ฝึกให้เชื่อมโยงกับพฤติกรรมเหล่านี้กับความสุขค่ะ ทุกคนพอจะนึกภาพออกใช่ไหม สมองของเราอะค่ะ มันเชื่อมโยงนะ มันถูก มันถูกฝึกนะคะ ตอนแรกเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก แต่เรานี่แหละเป็นคนที่ฝึกเองนะคะ คือเชื่อมโยง พฤติกรรมเหล่านี้เข้ากับความสุข หรือว่าเข้ากับการหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดนั่นเองนะคะ เพราะว่าบางอย่างอะ พฤติกรรมบางอย่างที่เราทำอะค่ะ เราทำเพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดค่ะ ทุกคนนะ พฤติกรรมทุกอย่างเลยนะ ทุกคนน่าจะเข้าใจเนาะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ บางอย่างก็คือมัน มันเชื่อมโยงกับความสุขเนาะ บางพฤติกรรมมันก็หลีกเลี่ยงความเจ็บปวด เราก็เลยทำแบบนั้นซ้ำๆนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้านิสัยเราเปลี่ยน สมองเปลี่ยน ชีวิตก็จะเปลี่ยน ทุกคนเชื่อคำนี้ไหมคะ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนจริงๆนะ มันต้องเกิดจากการตัดสินใจก่อนว่าเราอ่ะจะเปลี่ยนนิสัยแย่ๆนะคะ เราจะต้องฝึกสมองให้เชื่อมโยงกับพฤติกรรมใหม่เข้ากับความสุขค่ะ ตัวอย่างเช่น เปลี่ยนจากการติดมือถือเนี่ยเป็นการอ่านหนังสือทุกเช้า นะคะ เมื่อเราทำแบบนี้ซ้ำๆนานพอนะคะ สมองจะมองพฤติกรรมใหม่นั้นว่าเป็นสิ่งที่ควรทำค่ะ มีเทคนิคในการเปลี่ยนนิสัยในสามขั้นตอนมาให้นะคะ หนึ่ง ก็คือให้เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆค่ะ นะ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อนนะคะ เช่นการออกกำลังกายนะคะ จากแทนที่จะไปแบบ เล่นเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะ ให้เริ่มต้นจากวันละห้านาที มันคือการเชื่อมโยงค่ะ มันคือการสร้างนิสัยก่อน ก็คือให้เริ่มต้นจากห้านาที แล้วก็ให้เชื่อมโยง ความสุขนะคะเราออกกำลังกายใช่ไหมเริ่มต้นจากการออกกำลังกายแล้วก็ให้เชื่อมโยงสิ่งนี้กับความสุขค่ะทำให้มันรู้สึกสนุกเช่น ฟังเพลงขณะที่เราอะเดินลู่หรือว่าขณะวิ่งนะคะหรือว่าเดินอยู่บนลู่อะไรอย่างเงี้ย เนาะแล้วก็ให้ทำแบบเนี้ยซ้ำๆจนเป็นอัตโนมัติยิ่งเราทำซ้ำนะคะสมองเนี่ยก็จะยิ่งยอมรับสิ่งนี้เนาะเข้าใจใช่ไหมคะคือเริ่มต้นเล็กๆเนาะการออกกำลังกายก็คือแค่ไปเดินลู่วิ่งอะ ทำแค่ห้านาทีก็พอแล้วทำยังไงคะเชื่อมโยงกับความสุขยังไงดีอะไรบ้างที่คุณทำแล้วตอนนั้นรู้สึกมีความสุขก็อาจจะฟังเพลง อาจจะดูละครคุณธรรมตอนเดินลู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็คือแบบอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเออได้ขึ้นไปทำตรงนั้นแล้วมีความสุขหรือ อาจจะฟังพอดแคสต์ดีๆหรือตอนนี้คุณอาจจะกำลังฟังเต้ยอยู่ก็ได้นะคะให้เราทำซ้ำๆจนเป็นอัตโนมัตินะคะสมองมันก็จะเออเริ่มยอมรับสิ่งนี้นะคะอะไรก็แล้วแต่นะคะอะไรที่เราแบบทำซ้ำๆอ่ะมันก็จะเริ่มกลายเป็นตัวตนของคุณเพราะฉะนั้นจงเลือกพฤติกรรมที่ดีแล้วทำซ้ำให้มากพอนะคะแล้ววันนึงเนี่ยคุณก็จะกลายเป็นคนที่คุณอยากจะเป็น นะคะวันนี้คุณมีนิสัยอะไรบ้างคะที่อยากจะเปลี่ยนในตอนนี้ลองใช้สามขั้นตอนนี้แล้วลองมาแชร์กันนะคะสำหรับของเต้ยเองนะคะก็มีนิสัยหลายอย่างมากๆนะคะเต้ยขออนุญาตแชร์หนึ่งเรื่องละกันนะคะตอนที่เปลี่ยนนิสัยตัวเองจากคนที่แบบเทรดไม่เป็นระบบค่ะแล้วเราก็รู้ว่าการที่เราเทรดไม่เป็นระบบอะมันเกิดความสูญเสีย แต่ทำไมเราถึงยังทำอยู่ยังทำอยู่ยังทำอยู่นะคะเราก็อยากจะเปลี่ยนแปลงนิสัยตรงเนี้ยเพื่อทำให้เรามีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะก็เริ่มต้นจากการที่เทรดให้เป็นระบบ นะเทรดให้เป็นระบบซึ่งเราทำได้หนึ่งครั้งเราก็เอาพฤติกรรมเนี้ยเล็กๆเนี่ยค่ะไปเชื่อมโยงกับความสุขค่ะทำได้หนึ่งครั้งก็ไปเชื่อมโยงกับความสุขเช่นเราทำสำเร็จเราเชื่อมโยงกับความสุขเราให้อะไรกับตัวเอง เราให้อะไรกับตัวเองก็คือให้ reward หรือให้รางวัลอะไรกับตัวเองซึ่งเต้ยเนี่ยพอทำได้เต้ยก็ celebrate กับตัวเองค่ะแบบ yes ดีใจมากดีใจมากดีใจมากก็คือใส่ความสุขเข้าไปเป็นความสุขของการประสบความสำเร็จเป็นความสุขของการเหมือนเราเอ่อชนะอะไรบางอย่างเต้ยก็ให้ความสุขตรงนี้บางคนอาจจะเหมือนกับว่า ให้ตัวเองกินช็อกโกแลตหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน <laughs> นะคะจริงๆแบบเป็นช็อกโกแลตแบบ dark choc ก็ได้เหมือนกันหรืออาจจะให้กาแฟตัวเองหนึ่งแก้วเป็นกาแฟดีๆสักแก้วนึงหรืออาจจะเป็นชาเขียวดีๆสักแก้วก็ได้นะคะก็คือกิจกรรมอะไรที่เราทำแล้ว เราเชื่อมกับความสุขได้เช่นอาจจะ เอ่อให้ตัวเองเนี่ยได้ ออกไปเล่นบางอย่างที่เราชอบนะไปขับรถเล่นหรืออาจจะได้กินเขาเรียกอะไรอ่ะให้ให้รางวัลเป็นกินหมูกระทะ <laughs> หรือกินบุฟเฟ่อะไรเงี้ยคือมันอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรเนาะแต่ของเต้ก็คือแค่ celebrate อะแค่รู้สึกแบบ yes แบบดีใจมากๆนะคะที่ทำได้รู้สึกประสบความสำเร็จอะหนึ่งครั้งก็คือมีความสุขทันทีเลยนะพฤติกรรมเปลี่ยนนะก็คือเปลี่ยนเป็นเทรดให้เป็นระบบแค่หนึ่งครั้งแล้วก็ใส่ความสุขเข้าไปแล้วทำอย่างเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแบบเนี้ยค่ะจนสุดท้ายอะสมองอะก็ยอมรับพฤติกรรมนี้นะพอยอมรับพฤติกรรมนี้เราก็สามารถทำซ้ำได้เรื่อยๆแล้วมันก็จะเลือกทำแค่สิ่งนี้เพราะว่าการทำสิ่งนี้มันมีความสุข และได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการด้วย นะคะ แล้วทุกคนล่ะคะ นิสัยอะไรบ้างที่อยากจะเปลี่ยน คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก และเดี๋ยวมาพบกัน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ